สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น The Eye กันนะ ก็เกมนี้เป็นเกมผี ที่เคยเล่นกันก่อนแล้ว ก็จะไม่เล่นอีกรอบนะ
ไอ้แฮมไอ้เชี่ยวโฆษณา ออกไง โอ้ ไปเถอะ เอาละครับ เริ่มมาแล้วจังหวะนี้ วิ่งไปแล้วเก็บถุงได้หนึ่งถุงเฮ้ยหนึ่งถุงดิ วิ่งออกไปทางตัวด้านขวาเจอไอหนึ่งอันวิ่งเข้าซ้ายไป ไม่เจออะไร ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ยเสียงอะไรวะ มือไปโดน อย่า กูทำเสียงโคตรดังเลย ไม่อะไร โอ้โห ตกใจหมดเลย อะไรวะเนี่ย เฮียอะไรลูก ไปเถอะอย่ามาหลอกหลอนกูเลย โอ้ยเฮียอยู่ตั้งไกล ไกลบ้านพระแสงโอ้โหเสียง โคตรหลอกหลอน ไปวะ ชั้นบน พี่เขาอยู่ชั้นบนคงไม่ว้ามาหรอกมั้ง ไม่เป็นไรมีสปินอยู่ หลอกหลอนเฮ้ย ถุงได้6 อันแล้วครับ โอ้โหยิ่งโตยิ่งใช้คำหยาบนี่พูดเลย ดูคลิปแรกๆเนี่ย คลิปแรกๆคือแบบ สุภาพ อ่อนโยน นี่นะ กำลังลงมา โอเค ไม่ลงมา ไปไหนเอ่ย ชั้นใต้ดิน เจ้าอยู่ชั้นใต้ดินข้าจะขึ้นชั้นบนนะครับ เกมนี้ต้องเก็บให้ครบ20ถุงเนาะถึงจะชนะ เฮ้ยผมชอบ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ เกมไวเนาะ อะไรอ่ะ มันขึ้นมาแล้วเหรอ เรื่องอะไรเบอร์นั้น โอ้โห ระแวงไปเถอะอยู่ชั้นล่าง นี่ถ้าพูดแล้วมันไม่ได้อัดเสียงที่แบบโอ้โหโคตรเฟล จริงๆ จะโดนหลอกไหมเนี่ย โอ้โหตกใจน่าอาย จังหวะนี้ ไอ้เชี่ยมีเสียงด้วย วิ่งไปแล้วไอ้ นั่นไงโอ้โหเสียงด้านหลังเลยโอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย พอวิ่งได้ปะ แค่พอนะมันข้ามไม่ได้อะ โอ้โห อยู่ตรงไหนวะ ข้างหน้าเลยนี่ ลงละลงละ ลง ลงเราไปเลย <laughs> นี่ไง ซึ่ง รู้สึกว่าชั้นบนมันน่าจะไม่ครบอ่ะ นี่ได้เรื่อยมา ชิง เชี่ยห้องแรกเลยนี่หว่า โอ้มันน่ามาเก็บใหม่โอ้ย กูเหลือกล่องเดียวมึงไม่ให้กูไปเนาะ นี่ไหนวะ ชิบหาย ขอโทษครับ เดี๋ยวคนนี้ต้องไปโรงเรียนอีก เอาแล้ว มีไอด้วยใช้มาแล้ว ไอ้เหี้ยชั้นบนโอ้โหเหี้ยขนลุกเลย แม่งเอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิ โอ้โห คนก็ไม่ได้เล่นเกมผีมานาน มันอยู่ไหนวะ โอ้โหรอชาร์จเต็มดีกว่า แม่งเอ้ย โอ้โหมันยืนอยู่นะกูอ่ะ ถามจริงเดี๋ยวผมมาก็ได้ มันไม่อยู่นะ ไอ้คนจะไม่ได้ 2 1ไหนวะ เออขึ้นไปชั้นบนปะ อยู่ไหน หนูมาจากไหน หนูมาจากไหนลูก โอ้โหเชี่ย ตามกูติดเลย หนูขึ้นไปชั้นบนเถอะลูก <laughs> ให้กูได้ลงชั้นล่างบ้าง แม่งอยู่หนักหน้าประตูเสียงแม่งหลอกหลอนชิบหายเลยอะ ไปชั้นโอ้โหตกใจ เอาของสั่น ของสั่นแล้วรออะไรเข้าไปแล้วจังหวะนี้อ๋อด้วย The Flash ด้วยความเร็วเหนือแสง ไอ้ยาขนลุกที่ไหนวะ มึงอย่าลงมาชั้นล่างดิ โอ้โห แม่งอยู่ แม่งลงมาแต่ชั้นล่างอ่ะขึ้นชั้นบนมาก็ได้ เออชั้นบนนี่ว่ะ เอาแล้วไม่รอสปินด้วยวิ่งหาของแล้วไปไม่ดูละ20 วิ อย่าลงมา ขอแค่นั้น ครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วรออะไรอ่ะ8 วิอ่ะ หาทางออกอ่ะ โอ้โหโอ้โหนี่อยู่ด้านหลังกูเลยโอ้โห เออ อ๋อ ร้องไห้ ว่ามันเร็วขึ้นมา จริงไหมเนี่ย อะไรอ่ะ อันนี้เราถ่านปะ รอรถกับ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก อันนี้คล้ายๆคุกปะใช่คุกปะ ไม่ดิเตาถ่านเหรอ <laughs> มาหาอะไรนะ เรามาหาอ่านกันดีกว่า กล่องพัสดุที่ไม่เคยถูกส่ง คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ไปยังวะ รอวิ่ง รอวิ่งก่อน เดี๋ยวรีบวิ่งขึ้นไปเปิด10 วิ สวย สวย ได้เวลาหนี เชี่ยชนะได้ไงวะ
มา
เอาโฆษณาดักหน้าด้วย
ข้างหลังถ้าไปใส่ไปปาลิตายถ้าด้านขวาถ้าพี่ฟอกยิง
ได้40 เหรียญ ชนะแล้วครับ โอ้โห2 ดาว <laughs> เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไปสั้นๆก่อนเนาะ ผมเพิ่งกลับมาอัดเองอะ เนาะ ไว้วันหลังแล้วก็ไว้วันหลังเดี๋ยวหาเกมสนุกๆมาพากย์ใหม่ดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายนะไว้เจอกันวันหลัง ไว้เจอกันวันหลัง บ๊ายบาย
เป็นไงวะ